สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำไดฟูกุไข่แดงนะคะ ขั้นแรกก็คือน้ำแป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เราก็คนเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเพิ่มนะคะ แล้วก็คนๆไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มค่ะ แล้วเราก็คนไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำค่ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนจนมันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอเราคนจนได้เนื้อเดียวกันแล้วเนี่ย แล้วก็นำไปใส่กระทะที่ตั้งไฟจนร้อนแล้วค่ะ จากนั้นเราก็คนในกระทะคนไม่หยุดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนมันได้เป็นเนื้อแป้งมันค่ะ จากนั้น แป้งมันนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนๆค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของไส้กันนะคะ แล้วก็นำไส้ไข่แดงค่ะ มาห่อค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ